สวัสดีครับผม คลื่นลมแรงนะครับผม เว้ย แม่ขึ้นมาฮอดผีเสยอะ ดูครับ ปวดครับรถจอดอยู่ อ๋อน้ำทะเลทะลุมาทางนี้เลย อ๋อครับมาดูคลื่นครับ อันนี้หาดทรายแก้วนะ ดู ไม่ถึงไม่ถึง อ๋อ ดูต้นสนจะไปหมดแล้ว โอ้โห เอาแล้วพี่น้อง ลงเล่นน้ำไม่ได้เลย แรงมาก เบิ่งพี่น้อง แนวเพิ่นเล่นมีอูแขน อันตรายครับเพราะว่านี่มันเป็นแอ่งกระทะ คลื่น แห้งขนาด อ๋อ ดูทางโน้น โอ้ยดูตรงนั้นครับมาแล้วครับโอ้ แรงใหญ่เลยนะ ดู โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาดูกันว่ามันจะถึงฝั่งนี้ไหม นับมาดูกันว่าจะถึงฝั่งไหม เอาแล้วพี่น้อง โอ้โห คลื่นใหญ่มาก อ่ะโอเคครับกลับบ้านครับ